โอ้ยจะมาโพดมาโพ่ฮ้อนก็ฮ้อนแดดก็แดดปีกายก็เฮ็ดแล้วผลผลิตกำไรก็บ่ได้ผลปลูกมันมันก็ได้ซับนี่ปลูกอ้อยเฮาก็ปลูกมาแล้วบ่ว่าสิเป็นยางบ่ว่าสิเป็นหน้าเขาที่ว่าข้าจะเสียหญ้าอยู่นี่มันสิได้อีหยังผลผลิตมันบ่ได้เฮ็ดจังใดมีแนวแนะนำให้ข่อยฮู้จักบ่
มีอยู่
ว้ายมียามใดเจ้าสิเอามาใส่สิมาจ้างเจ้าข่อยมาเสียหญ้ามันอยู่นี่มื้อละ50บาท30บาทอยู่นี่
ใส่แล้วดิเนี่ย
ใส่แล้วบ่โดนหรือยัง
3 มื้อแล้ว
นั่นมันเป็นตะไดบ่ล่ะฮะนี่ยี่ห้อใดก็เอามาเบิดแล้วอุ้ยเทวดาฟ้าดินก็มาซองเบิ่งได้เป็นหยังอย่าให้เขาทุกข์เขายากหลายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนี่ยผู้อื่นบัดรวยว่าสั่นจักว่าเขาเอาอีหยังมาใส่เฮ็ดของเฮาละหัวทอปมือนี่เบิดให้ได้บ่ได้พอตันวะนี่ย่านอยู่ดอกย่านได้ขายอยู่ดอกขายไปเฮ็ดแนวใหม่เซาปลูกมันเซาปลูกยางเฮาบาดนี้เฮาสิเฮ็ดหยังแม่นบ่
มันเมื่อยซื่อเด้
แม่นหมู่เจ้าจมอีหยัง เจ้าจมอีหยังกัน
ห่วยกระจมน้ำพืชนี่ล่ะผลผลิตกำไรมันบ่ได้ดีเฮ็ดจังไดเอาปุ๋ยหยังมาใส่มันก็บ่ได้ผลกำไร มีแนวแนะนำดีๆบ่
มีอยู่นั่นแล้วเจ้า
ห่วย
ได้ยินบ่ปุ๋ยแพนตาโกพ่อใหญ่สัมฤทธิ์
วางบักโจกซะก่อน แม่นอีหยังเกาะเว้าสัดๆเบิ่งดู
ปุ๋ยแพนตาโกพ่อใหญ่สัมฤทธิ์หมู่เจ้าบ่เคยได้ยินบ่
เอาคุณนับประโยชน์เป็นจังไดเว้าสู่แม่ใหญ่ฟังแน่
ปุ๋ยพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ มีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ซอยให้พืชเขียวมันก็หัวใหญ่
บุย
อ้อยก็ลำใหญ่
นั่น
ยางก็ได้น้ำหลาย
ปาด
ที่สำคัญผสมยาฆ่าหญ้าก็ได้ผสมยาฆ่าแมลงก็ได้บ่ต้องซื้อสารจับใบมีสารจับใบให้ในโตนำ
ไงสม ขั้นเป็นลักษณะจังซี่ สนใจบ่
สนใจตัว
ขั้นแม่ใหญ่สนใจสิเอามาใส่พืชเฮ็ดจังใดอยากได้มาใส่อยู่เด้
เจ้าโทรสั่งเลย
เบอร์ใดล่ะ
043 306 484
นั่นล่ะ คันได้ยินแล้วจังซี่เจ้าอย่ารอซ่า ต่อไปนี้เฮาบ่ต้องจนอีกแล้วมีของดีเฮาต้องเอามาใส่แม่นบ่
แม่
ว้ายดีใจหลายดีใจหลายดีใจแฮง ว้ายดีใจจังสิข่อยเฮียขอโทษขออภัยเด้อไปพ่อไปสั่งซื้อมา